เฮ้ยลูกซองลูกซองลูกซองไปอร่อย ลูกซองเข้าไปลูกซองไป ลูกซองอีกหมดเลยครับเก็บ reload แล้ววิ่ง เย้ทิ้งกาแฟไว้ฮะปล่อยมันไป ปล่อยน้องเข้าไปทาง ปืนไรเฟิลไม่เอาปืนไรเฟิลแล้วไม่เอา มีเฮ้ยนางขี้ก่อน ปิดประตู <laughs> เฮ้ยใครเปิดปิด ช่างแม่ง ไปหมดแล้วตอนนี้กาแฟ
อ่ะกระสุนอ่ะกระสุนไม่มียาบ้างเลยไม่มียาบ้างเลย
ปึ๊บ
Someone start the tractor.
ฮะกูมีพิ้วเอาป่ะ เอาฮิวไหมเอาฮิวจะฮิวให้
อ่ะมาฮิวมาอ่ะมาฮิวมา
ลงมามึงลงมาทางนี้
เอ้ ยเอ้ย
ไม่ได้ เอ้ย <laughs> โอ้ โอ้หมอ
Eat. Don't worry. I'll bail your ass out of this.
เฮ้ยได้ด้วยเว้ย
อะไรวะมันลงไม่ได้ทางนี้มันลงไม่ได้ทางนี้
ดู มาทางนี้กาแฟทางนี้
ไหนวะ ไหนวะ
นี่ เนี่ยกูยืนตรงเนี้ยตรงทางนี้
อ๋ออ๋อ
Ready?
อ๋อ
คนเฟลอ่ะ โอ้มาจะหิว
Just hang on.
มาแล้ว เฮ้ยผีมารีบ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 กินวะ โอเค ไปเยอะไป
เอา Charger พุ่งลงข้างล่างดีกว่าพุ่งลงข้างล่างดีกว่า
ที่รถยำกับไฟเยอร์ไฟเยอร์ไฟเยอร์ยิงเข้าไปด้วยลูกซองฮะ ลูกซองมันเลยทีเดียว ไปล่วง งานเข้าแล้วล่วง ช่วยด้วยช่วยด้วยล่วง ตาพี่คาด ตา เฮ้ย ไอ้อ้อ
อ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะเกิดอะไรขึ้น จ้ะ
ไม่อยาก
เริ่มมัวตัวละเริ่มมัวตัวละ
ตัวมัวซั่ว ออกขึ้นก่อน จ็อกกี้จ็อกกี้จ็อกกี้จับไปแล้วจ็อกกี้จับไปแล้ว
เฮ้ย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 โอ้
เฮ้ย อะไร เดี๋ยวยิงก่อน เยอะเหลือเกินยิงเยอะเหลือเกิน ไม่ได้มีปืนระยะประชิดเลย ไม่ได้มีปืนระยะไกลเลยยิงช่วยไม่ได้ ไม่ต้องห่วงนายไม่ห่วงกาแฟฉันช่วยนาย I cover you I got your head I got your back ยิงหลังกาแฟเลยI got your back ยิงหลังเลยโป้งเข้าไป อะไร
Machete here.
เฮ้ยใครโดน โอเค แอมกับ ที่
อะไรซะละ
เก็บ
อะไรซะละ
ไม่มี
ทำไมเสียงไอ้กระชายหายวะไอ้กระชายหายวะ
อ่ะเหรอ
เออ เออ
เป็นอะไรสกายหรือเป็นเพราะสกายเลยเปล่า
อาจจะมั้ง
ก็ไม่รู้ดิ
อาจจะมั้ง
มั้งเออช่างมัน แล้วกูอยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยยาเก็บ แม่ได้ของ ของมึงพุ่งไปไหนกันเนี่ย
ไปไหนแล้วน่ะ
เอออยู่
ไปไหนแล้วน่ะ
นี่อยู่นี่ ในบ้าน
โอเค โอเค
นี่ทางนี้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 ออกไป เย่วิ โอ้ตกใจหนึ่งนัด ตกใจสองนัด เฮ้ยยาของคอมมานโดโอ้
กูต้องเอากูต้องเอา
เดี๋ยวอย่าเพิ่งลูกซองยิงเข้าไปเออ โอ้โว้โว้ that hurt that hurt โอเกอร์ อะไรเนี่ยลูกซองใหม่เอามา เออได้ได้ ยา เลย เออ ที่ เออ อัน ยิงเลย ตอนนี้ เฮ้ย ที่สองนัด ธรรมดาไม่เอา เราจะเอาปืนยิงแมกนัม
เจอน้ำยาล้างจานเหรอเจอน้ำยาล้างจานเหรอ
เรายิงแมกนัมแมกนัมให้เอาแมกนัมมา เริ่มเอแล้วผม ไป แอบท็อป หาเจอ
อะอะไรอะอะไร
Hang on. Yes. Neck fix you up.
ไม่ เป็นคนดีคนดีช่วยเพื่อนเออเป็นคนดีคนดี นี่เรียบร้อย
Yes.
ระเบิดอร่อยนี่แป้วโหแป้วกลายเป็นโชว์พวกคัน หมดแล้วเหรอ
ไปทางไหน
เบอร์ กลายเป็น นะครับ เราไม่นี่ฮะเรา reload รอครับ มันลุกไปเรียบร้อย โอล็อกชาวล็อก มา ทดสอบ ไปแจกกระสุนระเบิด
เดินกับเพชรเลยว่ะเดินกับเพชร
เฮ้ย แท็กอุ้ยตูม <laughs>
เฮ้ย
หายเลยทีเดียว การยิงนั้นทำให้เกิดความชิบหายท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ เฮ้ย โดนเข้าไป เอาไปเยอะไป
จ็อกกี้
ที่ไหนวะไหนวะแป๊บเมื่อกี้ ยิงเข้าไป ยิงเข้าไปยิงปีนปีนอากาศได้ด้วยร้อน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 แรงร้อนแรงร้อนแรงร้อนแรง ร้อนแรง ไก่รับไปอะ
ซัมเบอร์ ซัมเบอร์
ไปโอ้ยยิงไข่ไม่มีไข่ผู้หญิง ซอมบี้ผู้หญิง ไอ้ตรงเนี้ย รู้สึกว่าตอนนี้กูเป๋มาก
Holy shit, I think we actually made it.
เยอะเหลือเกิน จะตายแล้ว
เฮ้ยจักเกอร์
นัด ร่วงเลยเดียวยิงไข่ยิงนู่นยิงนี่ เพียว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  ไข่ยิงไข่เข้าไปยิงไข่ไข่ยิงไข่ผี
เฮ้ยด้วย
เฮ้ยจ็อกกี้เอากาแฟไปแล้ว ล้มไปแล้ว ตายไปลงไป
Thanks. I have
โอ้
Oh, you want?
โอ้
ตอนนี้คนที่มีฮิลมีคือไอเอปดาคนเดียว อย่าให้กูถึงที่ save point ก่อนนะกูโดทุกอย่างอ่ะ
Pills.
โอ้ได้พิว thank you
Okay, that's gonna last for a bit.
thank you ให้ทำไมเนี่ย safety ถึงแล้วเนี่ยกูปิดเลยโดครับ โดเสร็จกูหมดแล้ว ไม่ได้ใช้พวกมึงอะ ร้อย ไม่ได้ใช้ เย่ที่สาม ที่สาม โอ้กาแฟที่หนึ่งเลยทีเดียว นี่กูวิทมาก
ก็กูเปิดก่อนดีกว่ากูเปิดก่อนดีกว่า
แล้วกาแฟ ชอบเปิดเสียงยังตุกกระตุกอยู่ป่ะ
ฮะ ก็ยังกระตุกอยู่ก็ยังกระตุกอยู่
เสียง เหรอเป็นไรวะ มันเป็นที่เน็ตมั้ง
อืมอืม
<laughs> ถ้าแค่ไม่สำเร็จก็ช่างมันเถอะอันนี้คลิปนี้เอาเป็นว่าลองเล่นแล้วกันเดี๋ยวกูค่อยเปิดเล่นเองดีกว่า โอ้แม่งเซ็งว่ะเน็ตแม่งไม่ดี เล่นที่มอ <laughs> เน็ตที่มอแม่งเร็ว อะไรเนี่ยทำไมกู special น้อยสุด นี่กูพระเอกนะเนี่ย กู you the most
มันอย่างเดียวเลยเดี๋ยวนี้มันอย่างเดียวเลยเดี๋ยวนี้
ดูที่3
มันสบาย
โอเค
มันสบาย
เอามายาโด ลูกทอง ปืนสอนเนี่ย เก็บครับ ไปพวกเราโหตูดตูดตูดอีกแล้ว ตูดตูดอีดำนี่ด้วย โอ้ มีก็ใช้อีกครับ
โอ้ยาเยอะโอ้
ยิงตัวเองครับ
ยาไปบอม ไปบอม
ใครไม่เก็บกูเก็บใครไม่เก็บกูเก็บ ใครไม่เก็บกูเก็บ มีลูกซองอะไรอีกไหมไม่มีลูกซองอื่นแล้วมีลูกซองนี้ลูกซองเดียวก็เอานี่แหละจบ โหยาแม่งเยอะว่ะ เฮ้ยระเบิดเอาไพ่บอมมากูโดไพ่บอม ไพ่บอมเป็นของกู ไป รอมึงเปิดงานเนี่ยกาแฟไม่เปิดอ่ะ
อย่าไปเลย อย่าไปเลย
อ๋อรอฮิวนะฮิวไปฮิวไป
เอาเลยเต็มดีกว่าเอาเลยเต็มดีกว่า
แล้วกูยิงที่หัวมึงนะตกลงไหม โอ้ไม่โดนอ่ะ <laughs> จงใจจงใจ โอเคเดี๋ยว สองเต็มเต็ม ครับต่อไปนี้เป็นพิธีเปิดงาน
ไปแล้ว
<laughs> เอาจะเปิด
ไปแล้ว
ไม่เปิดเลยเหรอ่ะฝ่ายครับอะไรเนี่ยวิดีโอ
เร็ว
Soldiers.
เร็ว
เราจะติดต่อกับทางศูนย์ใหญ่ฮะ โอเค
Hello?
ฮัลโหลวันหนึ่งเด็กวอสอง โอเวอร์เดอะบิทอยู่ไหน วะ
My name's Nick. There's four of us on the west end of the bridge.
ผมชื่อนิก ผมไม่เล็กนะครับ
We are not infected.
ช่างแม่งกดเลยจบ
Well, let's cross the bridge and finally get out of this hell.
อู้เย่ อู้เย่
รีบบุกครับเราจะได้วิ่งกันแล้วครับ เอาครับสตาร์ทครับเตรียมตัวครับเดี๋ยวได้ยินเสียงปืนแล้วเราจะเปิดงานกัน เป็นมินิมาราธอนครั้งยิ่งใหญ่ เปิด เปิดเอาไม่ทันไปเลยพวกเราเย
Let's move.
้ ยิงไปก่อนน้ำหนึ่งนัด แจก ปรับ ยิง ลงเกือบไป แจกแจกถุงแจกถุงแล้ววิ่งไป วิ่งโซนแล้วกดปุ่มแม็ก ไปเอา โอ้ย ลงไปลงไปลงไป เอาไปดักหน้าทำไมเนี่ยวิ่งไปไม่ได้
นะอะไรเหรอนะอะไรเหรอ
เปิดไฟไปดักหน้าเราแล้วจะวิ่งยังไงเนี่ย
รอรออ่ะ
แม่ง
รอรออ่ะ จ็อกกี้
จ็อกกี้ด้วยมีจ็อก
จ็อกกี้
กี้ระวังด้วย M4 มา M4 มา
ฮันเตอร์
ไปเลยพวกเรา เยอะแหลกเยอะและแหลกแหลกด้วย ไปวิ่งวิ่ง เสือเพนเสือเพน รอยสักเสือเพนนี้ใช้ได้
ตอนรู้ว่าคุณสั่งอะไรแล้วมึงจะไม่กล้ายุ่งกับกู
จ็อกกี้จ็อกกี้จ็อกกี้เรียบร้อย
แต่งจ็อกกี้จ็อกกี้แต่งจ็อกกี้จ็อกกี้
ยิงแล้ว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 
Ammo.
เฮ้ยยิวเก็บมาเก็บมาแดกแม่งร้อย ไปครับวิ่ง วิ่งเลยพวกเราเย่ ไปช้าจังเฮ้ย
อุ้ย ฮันเตอร์
แรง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 มากแรงมากแรงมากแรงมาก
แทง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 
มาอย่างเนี้ย คนเนี่ย คุณหลอนเนี่ยวิ่งมาคนเดียวเนี่ย เร็วรีบวิ่งมาเร็วไม่ต้องเสียเวลา
หน้าหรือข้างหลัง
โอ้ยแทง
แรงมาแรงมาไม่เอ็มต้องแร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 ง
แทง
บอล
โอ้โหแทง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 
มา
ไปด้วยแทง โอ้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 ยาเอามายา
แทง
ตาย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 เออตายไปเรียบร้อยหิวก่อนหิวก่อนเร็ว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 
คนเล่น
หิว หิวแล้ว
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
จับกี้
Jockey!
เก็บ กินแล้วไป
มีบอก
อย่ามาล็อกตรงนี้อย่ามาล็อกตรงนี้ กูไม่อยู่ด้วยไม่เล่นด้วย กิน ได้ ไปเวลาวิ่งตรงแล้วกูหมดแม็ก อย่าแหลกนักกูโดนหลบไม่ทันเออ
อยากขึ้นทางไหนวะเนี่ย เอ้ยขึ้นทางไหนวะ
รอดไหม
ฮะ
รอด
เยอะ
ไปนะ
รอด
ไปนะ
ครับล็อก เออโอ้โหเยอะ อย่าวิ่งตรงกับแม็ก
ไปเลย
เอออย่ามาเกาะอย่ามาเกาะแกะ
แทงมาแล้วแทงมาแล้ว
โอ้โดของจะโดของจะโดของ ฉีด โอ้ตีเยอะเหลือเกิน เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งดิ ฉีด ไปด้วยติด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 เดี๋ยวติดติด วิ่งวิ่งจะตายแล้ววิ่งใครขวางวะโอ้ย วิ่ง วิ่งเร็วโอ้ยช้า
มากันนู้
ล็อกแล้ววิ่ง แทงอีกแล้วเหรอ
เวชิบหายเลยเวชิบหายเลย ตามมันสวยไป
แทงอีกแล้วเหรอ
ไม่ได้
มวยมาเยือนแล้วครับพี่
ต่างต้าไม่ตั้มสิต่างต้าไม่ตั้มสิ
มีข้างหน้าก็มา
เวละเวละ
โอ้โหแม่งโดนแทงตบโดนแทงขว้างหินใส่ อ๋อแทง
เดี๋ยวไม่
แทง แทงชิด
โอ้
ไข่ ลาก่อนทุกคนข้าขอลาก่อน ดับไป หลับครับ
ร่วงเลย ร่วงเลย
มันแหลกอ่ะมันติดตรงช่วงไอ้ตรงรถตรงเดินมาเนี่ยแหละแม่งติด
ไปท้ายล่ะ
แล้วโดนศัตรู
ท้ายล่ะ
เออ โอ้แม่งเซ็งว่ะ โอ้แม่งแหลกอ่ะ กูยิงไม่ทันอ่ะมันแหลกแหลกเกิน
อีกูรักษาไม่ทันกูรักษาไม่ทัน
เรียบร้อยครับ
วงอะไรอย่างเดียวเลยอย่างนู้น
มา สองนี่เฮ้ย
All right, all right, all right. We're gonna stroll across the bridge, and the army's gonna take care of us.
อย่างเดียว
Or they're gonna line us up against a wall and shoot us.
Well, you free to make yourself a new life right here in this room, Nick.
เอ อ มาฮิวอย่างเดียวฮะช่วง นี้
Okay. All right, let's go.
เก็บไปหมด ไปเตรียมตัว บู
Those sound like soldiers.
ไม่พงไม่มีพิ้วอะไรนะ เพราะว่าปืนพกดีกว่ารู้สึกว่าตอนช่วงนี้ไอกีตาร์ไม่ได้ใช้ละ
Hey, there are four of us on the bridge.
ปืนพกมา ปืนคู่เลยอร่อย
You heard the man. Let's get across the goddamn bridge.
ไปเลย วียูชิคกี้ดาวโจ้ ดึง ดึง มายังมายังมายัง
เป็นเดียว
เราจะวิ่งใช่ไหม
เป็นเดียว
เราต้องวิ่งมาราธอนนะโอเค วิ่งอ้าวยังไม่ได้ติดไฟแล้ววิ่ง วิ่งวิ่งกันเลยปืนคู่ต้องปืนคู่ก่อน นิ้วไม่คาย มันติดล้อไอสัตว์เอ้ย ปืนลูกซองไงแหละ แม่งแหลกอุ้ย อย่ามาเกาะ
Can we not shoot each other?
แหลกโอ้จะยิงเดียวกันเนี่ย แหลกยิงพวกเดียวกันไปหมดเลยตอนนี้ เฮ้ย เดี๋ยว นี่ ออก รอยจ็อกกี้ดับไป ไปวิ่ง แรง ทอง
You are shooting me.
ซองมา โอ้ร้อนแรงร้อนแรงเหลือเกิน ร้อนแรงมาก มาก เกิน จ็อกกี้จ็อกกี้ จ็อกกี้
อายุบ้านลงไหนอายุบ้านลงไหนลงนะครับไป
คิว
เฮ้ย
แดก
เฮ้ย โอ้เย่โอ้เย่บิชเฮ้ยเฮ้ย
ยิงเข้าไป
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร อะไรไม่รู้ เจอตัวอะไรไม่รู้ตอนนี้เก็บพิว อย่าแทงแทงแทง
Ammo here.
โอ้ยอย่ามาเข้ามารถดิ เข้ามาเอาพิวปุ๊บเจอ ไม่ต้องเข้ามาออกไปแล้ว โอ้แทงเลยเจ้าของ โอ้มันแหลกโว้ย อ๋อร้อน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  เจอน้ำเมือกเข้าไป
Can you stop shooting me?
โอ้โหมึงยิงกูเนี่ย
เออกูยิงมืออะเออกูยิงมืออะ
โอ้มึงจงใจนี่ว่ะ
Hear Hunter around.
แทงอยู่นี่
โอ้ย
เนี่ย
โอ้ย
Hunter's got Ellie.
เฮ้ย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 
กลุ่มตูม โอ้ชาเจอร์โอ้โหโอ้โห ปากสั่น
ตายอีกแล้ว
Shoot the tank. You hear me?
โอ้ชัดโอ้เจอแทงอีกอย่า
You do realize that you're shooting me, right?
Reloading.
อย่าแทงอย่า ฮิวก่อน
Hold up, gonna heal.
ฮิวก่อนอย่าพึ่งฮิวก่อน
Better.
ฮิวก่อนเป็นไงรอดยังโอเครอดแล้ว
Much obliged.
อ่ะนายเราให้นาย
อยู่
คิว เราให้นายอ๋อมีแล้วโอเคไม่ให้
ต่อเลย อย่ายุบ
ปืนโหด ลูกซองโหดกระโดดยิง เอ้ย โม
You shoot me?
เงือก ตัด โอ้
ไปจ้า
โอ้ยิงเข้าไปยิงเข้าไป
You want to watch where you're shooting?
เอ้ยเอ้ยเอ้ยยิงไปดับ เฮ้ยขึ้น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 ครับ และ สองเป่าเข้าไปเป่าเข้าไป
Reloading.
วิ่งครับรีบวิ่งดีกว่า ผมเพียบเลยเพียบเลย เข้าไปไปยิงเข้าไปอย่าเข้ามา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  โอ้ยโอ้ยแม่งแหลกแหลกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแหลกอย่าเพิ่งแหลกตอนนี้โอ้โหโอ้โห แหลกนี้ไม่รอดแน่ หนีแล้ว
แล้วเลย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 
วิ่งเร็วตอนนี้แหละวิ่ง วิ่งเลยพวกเรามาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็วกูมีไฟบอมอีกลูกเดี๋ยวกูโยนช่วย
เติมแก้บ้านแล้ว
ไปเร็วไปเร็ว
เติมแก้บ้านแล้ว
เพียงไป
Throwing a pipe bomb.
ไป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 เลยไปเลย
กระสุน
ไปไปเลยไปเลย
บ๊ายบาย
เฮ้ย
โอ้ยแทงแทงโอ้ยแทง
ไม่
มา
ตรงนู้นอะไรอะไร
เออ
แป้งมันตรงนู้นแล้วเราแป้งอะไร แล้วเราแป้งอะไร
เออโดนแทง โอ้ยแหลกโอ้ยแหลก แหลกแหลกแหลกจริงแหลกจริงแหลกจัง หนีเร็วขึ้นเร็วเดี๋ยวแทงมา ใครยังไม่ขึ้นมาไอ้กาแฟมึงตายซะเออมาขึ้นมาเรียบร้อย ครับเอ เห็น แม่งแหลกอ่ะเจอแทงเปี้ยงหินใส่แหลกเลยทีเดียว
เอาระเบิดเวลาทิ้งแล้วกัน
โอ้โหจะพูดจะว่า เอาเลย เอาเลย
บิดเบอร์เนอร์เรียบร้อยได้ achievement
ตรงในเรื่องของตรงในเรื่องของ
โตตึกตึกโต รอทุกคน
เฮ้ยยัง
เอ
ต้องให้ คุณเจอที่สถิไฟคุณเจอที่สถิไฟ
หนึ่งเดินชั่วโมง1 ชั่วโมง 4 นาที ออปชั่นปกติเล่นซะง่าย
เจอกัน เจอกันลงที
ไปหนึ่งรอบเว้ย
ลงทีลงทีพุทธภาเนี่ยลงทีพุทธภาเนี่ย
First aid use First aid use โคตรเยอะ10อ่ะ พิวก็กินเยอะสุดอะดรีนาลีนก็ชูฉีดเยอะสุด โคตรโหดเลยไอ้บอกก็ปลาเยอะสุดสุดยอด แดกที่อย่างที่ขวางหน้ากูเป็นไงละมึงอร่อยเลยทีเดียว Charger kill ฆ่าไปตัวเดียว Jockey kill 3ตัว แหมผมเป็นหนึ่งเรื่องการใช้ของฟุ่มเฟือยอยู่แล้ว เป็นหนึ่งจริงของฟุ่มเฟือยเนี่ยอร่อยเลยทีเดียว โหวต skip ก็ได้เฮ้ยจะดูอะไร ดีมาก เปอร์เซ็นต์ช็อตกูลองสุดท้ายเว้ย กูซอมบี้ 1,984 ตัวถูกยิงในการสร้างหนังเรื่องนี้สมน้ำหน้า
เออ
ไม่มีใครตายเลย
เออ
หืม หืม
โอเคผ่านไปอีกด่านเย้ สนุกดี
ใจไม่หิวอะ
ที่
ใจไม่หิว
เขาเล่นเป็นอะไรนะเป็นตัวไมค์ครับเขาเล่นกันอันไหนวะอยากรู้มากเลยอะ
ไม่รู้ดิ ไม่รู้ดิ
เป็นมอดเล่นไงวะไมค์ครับโคตรเท่อะ โอเคเล่นแต่ไหนต่อหรือจะพอละ
พอละ พอละ
พอแล้วใช่ไหมโอเคงั้นก็อย่าลืมถ้าชมชอบกดไลค์ subscribe กันมาจบกันเจอกัน part หน้าสวัสดีครับกูปิดคลิปจบ